แล้วกรรมทางด้านไหนครับที่มีผลหรือว่ามีสิ่งที่สามารถกระทบกลับมากับเราได้มากที่สุดครับพระอาจารย์
กรรมด้านไหนมี มีผลกระทบกับเรามากที่สุดใช่ไหม
ครับผม
พระผู้มีพระภาคตรัสกับทีฆตปัสสีว่ามโนกรรมแรงที่สุดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เจ้านิครนเขาบอกกายกรรมหนักสุด พระเจ้าบอกไม่จริง มโนกรรมหนักสุด แค่โยมคิดเนี่ยมันสำเร็จแล้ว วิญญาณไปปฏิทิตังแล้วได้ผลแล้วนะ ถ้าเราคิดอกุศลพัว ร่างกายเราพังปั๊บเนี่ย อัตภาพใหม่ของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีแล้ว อัตภาพที่เป็นทุกขติคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เกิดจากอารมณ์ประเภทไหน เกิดจากอารมณ์อกุศลกรรมบทสิบ พระองค์บอกว่าถ้าเรามีอารมณ์อกุศลกรรมบทสิบเนี่ย นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยจะปรากฏ ถ้าเรามีอารมณ์กุศลกรรมบทสิบมนุษย์และเทวดาจะปรากฏ เลือกเอาเองอันนี้บังคับใครบังคับใครก็ไม่ได้ และทุกคนต้อง ต้องแก้ไขตัวเองสร้างเอง นั้นถ้าโยมอยากไปสามคติข้างล่างโยมก็คิดอกุศลเยอะ โยมได้ไปแน่นอนตามปรารถนาเลยตัณหาความอยากเป็นตัวพาเราไป ไม่มีใครมาชี้ว่าเธอจงไปนรกเธอจงไปสวรรค์ไม่มีนะ พิธีกรรมก็ชี้เราไม่ได้ แต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเท่านั้น มีสมณพราหมณ์บางพวกเนี่ย เวลาศพตายแล้วเขาก็ไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบแล้วก็บอกเนี่ยเดี๋ยวศพเนี่ยจะได้ไปสวรรค์ คนก็มาถามผู้เจ้าว่าผู้เจ้าเนี่ยเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยเป็นอรหันต์เนี่ยทำอย่างนี้ได้บ้างไหม ผู้เจ้าบอกโอ้ไม่ใช่เข้าใจผิด ถ้าคนที่ตายเนี่ยนะ เขาทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเนี่ย ต่อให้ไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบคนนี้ก็ไปนรกอยู่ดี นะ สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยเขาได้ และถ้าคนนั้นเนี่ยประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ถึงใครจะไปสาปแช่งเนี่ยเขาเนี่ยคนนี้ก็ไปสวรรค์อยู่ดีนะทรงอุปมาไว้เรียบร้อยนะอืมเหมือนการโยนก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ยก้อนหินมันจะจม นะ
ก็เหมือนครับ
ทีนี้แถมอีกนิดนึง
ครับผม
มโนกรรมที่เราไปคิดอกุศล สมมติบางทีเราก็เผลอนะเผลอคิดอกุศลใช่ไหม โยมบอกโอ้โหได้ผลแรงทำยังไงเนี่ย แก้ได้ พระเจ้าบอกละนันทิปัดมันออก เพราะขณะที่โยมกำลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยคือวิญญาณโยมเนี่ยไปปฏิทิตังที่ผืนนานั้นแล้วอารมณ์คือผืนนาหน้าที่โยมคือละนันทิปัดมันออกทันที เพราะถ้าโยมไม่ปัดออกโยมเสพเช่นกำลังคิดเครียดแค้นคนนี้เหลือเกินคิดมันทั้งวี่ทั้งวัน โยมกำลังสร้างนิสัย นิสัยที่สร้างกับอกุศลพระองค์เรียกอนุสัย เราจะเกิดความเคยชินในการเสพคบอารมณ์ที่เป็นอกุศล เมื่อกายแตกทำลายคือร่างกายตายไป เราก็จะเคยชินในการคิดอกุศล สิ่งที่เราเคยเสพบ่อยคบบ่อยกับอารมณ์นั้น เหมือนโยมลองไปนั่งสมาธิแล้วก่อนนั่งสมาธิโยมดูการละเล่นเยอะๆโอ้โหนั่งไม่ไหวฟุ้ง เราก็จะเห็นแต่เรื่องภาพในหนังในทีวีอะไรเยอะแยะไปหมดนั่นน่ะ เราเสพอะไรเยอะจิตจะโน้มไปตามนั้น พระองค์จึงให้เราเนี่ยเสพกุศลเอามาเบียดพื้นที่อกุศลออกไป นะ พระองค์บอกในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยในหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย จิตเธอเนี่ยอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศล แล้วโยมจะหากุศลอะไรเอามาเบียดพื้นที่ความคิดอกุศลออก ง่ายสุดเลยเอาจิตรู้ลมหายใจ การรู้ลมหายใจเนี่ยพระองค์เรียกว่ากุศลาสี